สวัสดีครับ ผมทนายไอทีนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ กลุ่มก้ำกึ่งเตรียมพร้อม จะได้ไม่โดนคัดออก ได้รับ 15,000 บาท ก่อนจะรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงกระทรวงการคลังนะครับ ได้คัดผู้ลงทะเบียนเป็น 3 กลุ่มนะครับ 3 สี และสีเทานะครับ คือสีกลุ่มที่ใหญ่ที่สุด 20 กว่าล้านคนนะครับ ทางกระทรวงการคลังตอนนี้เตรียมจะคัดออก ขอเชิญท่านผู้ชมช่วยดูให้จบด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆผมจะมีคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการเตรียมตัวนะครับ เราจะได้ไม่เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกคัดออกนะครับ เพราะว่าการลงทะเบียนครั้งนี้นะครับ บางครั้งถ้าท่านมีคุณสมบัติก็จริง แต่ท่านแสดงหลักฐานไม่เพียงพอ ท่านก็อาจจะพลาดได้นะครับ เชิญรับชมกันได้เลยครับคลังเตรียมปรับปรุงเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com จ่อเพิ่มปุ่มยกเลิกการลงทะเบียน หลังบางคนกลัวความผิด แจ้งข้อมูลเท็จ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกระบวนการตรวจสอบว่าความยากคือเอาคนที่ไม่ใช่ออกจาก 23 ล้านคนให้มากที่สุด การคัดกรองจะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม 1 คือสีเขียว อันนี้คือได้ชัดเจนนะครับ กลุ่มสีเขียวก็อย่างที่ผมเคยอธิบายนะครับ ในคลิปเมื่อวานนี้ว่ามีผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล คนขับแท็กซี่ และก็วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แล้วก็มัคคุเทศก์นะครับ 4 กลุ่มนี้จะเป็น 4 กลุ่มที่ AI รู้จักดี เรียกว่าพอสั่ง AI ค้นหาปุ๊บ AI สั่งผ่านหมดนะครับ 4 กลุ่มนี้ แต่ต้องเป็น 4 กลุ่มที่ขึ้นทะเบียนกับทางรัฐบาลด้วยนะครับ เคยมีประวัติกับทางรัฐบาลแล้ว ถ้าเป็นพวกไกด์เถื่อน พวกวินเถื่อน แท็กซี่ป้ายดำ หรือเป็นผู้ค้าสลากที่ไม่เคยไปลงทะเบียนกับทางรัฐบาลนะครับ ก็อดเหมือนกันนะครับ แล้วก็แท็กซี่กับวินมอเตอร์ไซค์ก็มีเงื่อนไขอีกอย่างคือต้องเป็นใบขับขี่สาธารณะด้วย ถึงจะได้สีเขียวนะครับ กลุ่มนี้คือสบายใจได้นะครับ กลุ่มสีเขียวได้แน่นอนแล้ว และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มสีแดง กลุ่มนี้ AI ก็ง่ายนะครับ เช่น อายุไม่ถึง 18 ปี หรืออยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 33 ที่ส่งเงินสมทบครบ 6 เดือนแล้วนะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับ เวลาสั่ง AI ปุ๊บ ก็ชัดเจนอีกเช่นกันนะครับ AI สั่งปฏิเสธทันทีเลย เพราะว่าข้อมูลมันเป๊ะๆนะครับ AI ตัดสินใจได้แบบรวดเร็วแน่นอน เพราะฉะนั้นกลุ่มเขียวกับกลุ่มแดงนี่นะครับสบาย AI นะครับง่ายนิดเดียวแต่ความยากนี้นะครับก็คือไอ้กลุ่มก้ำกึ่งนี้นะครับคือกลุ่มสีเทาเพราะว่าเป็นกลุ่มที่ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะเขียวหรือมันจะแดงกลุ่มนี้ที่ผมเคยบอกในหลายคลิปนะครับว่าไม่มีตัวตนอยู่ในสารระบบรัฐบาลนะครับคือไม่เคยขึ้นทะเบียนเอาไว้นั่นแหละคือร้านใหญ่ๆเนี่ยรัฐบาลก็อาจจะรู้จักเพราะว่ามีการจ่ายภาษีกันทุกปีทุกปีแต่มันยังมีร้านอีกจำนวนมากมายนะครับร้านเล็กๆอย่างเช่นร้านขายไก่ทอดร้านขายข้าวเหนียวส้มตำที่เป็นรถเข็นอะไรพวกนี้นะครับเป็นร้านเล็กๆพวกนี้ทางรัฐบาลจะไม่รู้จักนะครับพอมาลงทะเบียนก็เลยเป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำการตรวจสอบและก็ยากอีกเหมือนกันที่จะทำการยืนยันเจ้าของร้านว่ายากแล้วนะครับลูกจ้างก็ยากกว่ายากเข้าไปอีกถ้าท่านเป็นลูกจ้างร้านค้าพวกนี้นะครับก็จะยากขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีคำแนะนำดีๆมาฝากนะครับว่าควรใช้หลักฐานอะไรแบบไหนประมาณไหนนะครับแล้วก็วิธีหาหลักฐานเท่าที่จะหาได้นะครับช่วยดูกันให้จบด้วยนะครับนี่นะครับอาชีพค้าขายเนี่ยเขาอาจจะให้ส่งรูปภาพหน้าร้านมาว่าค้าขายจริงก็คือว่าท่านมีร้านจริงนะครับและถ้าเกิดว่าถ้าดูแล้วผ่านก็จะกลายเป็นสีเขียวนะครับแต่บางครั้งนะครับถ้าท่านส่งรูปไปแล้วมันก็ยังก้ำกึ่งอยู่ดีก็ยังไม่เขียวนะครับตรงนี้อยู่ที่วิธีการถ่ายภาพอะไรด้วยนะครับผมถึงบอกเดี๋ยวดูให้จบนะครับเนี่ยถ้าท่านส่งไปสุ่ม4สุ่ม5เนี่ย ก็อาจจะเป็นว่ามันยังไม่กระจ่างนะครับไม่ชัดเจนพอก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูนะครับจะมีการตรวจสอบโดยเร็วที่สุดนะครับ โดยกระจายเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังลงมาเช็คให้อีกทางหนึ่งและอีกทางหนึ่งจะส่งข้อมูลให้ไปรษณีย์ช่วยตรวจสอบด้วยอีกทางและจะกลั่นกรองทั้งนี้เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีการปรับปรุงหลังจากมีคำถามเข้ามาว่าสามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้หรือไม่เพราะเห็นว่าคลังมีการตรวจสอบทุกรายการจริงๆ เพราะการจ่ายเงินต้องการความแม่นยำสูง เรากำลังพัฒนาระบบและจะมีปุ่มให้ยกเลิกการลงทะเบียนเพิ่มขึ้นมา เพราะบางคนลงทะเบียนไปแล้วแต่ไม่เป็นความจริงกลัวว่าจะมีความผิดหรือบางคนรีบลงทะเบียนไม่ได้ดูเงื่อนไขให้ชัดเจนก็จะสามารถเข้าไปกดยกเลิกการลงทะเบียนได้ได้คัดกรองข้อมูลได้น้อยลงอีกทางหนึ่งก็คือรัฐบาลไม่ต้องเสียเวลามาคัด 23 ล้านคนออกให้เหลือ 9 ล้านนะครับถึงเวลาอาจจะมีบางคนมอบตัวยอมสละสิทธิ์ออกไปนะครับก็ทำให้น้อยลงรัฐบาลก็เหนื่อยน้อยลงนี่คือคำแนะนำส่วนตัวของผมเองนะครับถ้ารัฐบาลขอให้ส่งเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นนะครับคือภงด90และภงด91ถ้าท่านเคยยื่นไว้นะครับแล้วถ่ายเอกสารไว้พวกนี้ก็เป็นหลักฐานในการที่ท่านประกอบการค้าได้นะครับ ถ้ามันมีข้อมูลร้านค้าของท่านหรือใบเสร็จผู้เสียภาษี อันนี้ก็ใช่นะครับถ้าท่านเสียภาษีเกี่ยวกับ 90 หรือ 91 90 นี่คือร้านค้านะครับ 91 คือท่านเป็นลูกจ้างเนี่ยท่านเป็นลูกจ้างหรือไม่เป็นลูกจ้างนะครับแค่มีใบนี้ก็ยืนยันชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็มีอย่างเช่นใบทะเบียนพาณิชย์อันนี้คือถ้าร้านของท่านมีจดขึ้นทะเบียนพาณิชย์อันนี้ก็เป็นหลักฐานส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะอันนี้ก็ชัดเจนนะครับเขาจะระบุเลยว่าท่านมีร้านค้าอยู่ตรงไหนร้านขายอะไรตรงนี้ก็ยืนยันได้นะครับแล้วก็ใบอนุญาตเร่ขายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะอันนี้ก็เช่นกันนะครับก็จะบอกว่าท่านขายสินค้าอะไรขายตรงไหนอะไรยังไงนะครับจะมีรายละเอียดตรงนี้ก็สามารถยืนยันได้นะครับแล้วก็ใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพวกนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ใบอนุญาตให้ใช้สถานที่ทำการค้า ซึ่งเป็นที่รังเกียจหรืออาจเป็นอันตรายเป็นต้นก็พวกเกี่ยวกับเนื้อสัตว์หรือไม่ก็เป็นกิจการที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เครื่องจักรอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สัญญาเช่าที่ท่านประกอบการค้านะครับหรือใบเสร็จรับเงินค่าเช่าที่ท่านจ่ายอยู่ทุกเดือนเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับโดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์หรือเป็นที่ราชพัสดุก็จะน่าเชื่อถือมากนะครับเพราะว่าเป็นของทางราชการนะครับหลักฐานที่ผมบอกมาเนี่ยเรียกว่าสามารถใช้กันในโรงในศาลได้เลยนะครับศาลเห็นศาลก็รับฟังนะครับเพราะฉะนั้นเอามายื่นลงทะเบียนนี่ผมว่าน่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่าใช้ในศาลเขายังใช้กันได้เลยนะครับศาลยังรับฟังนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสัญญาเช่าของเอกชนอย่างเช่นวัดศาลเจ้าหรือของเอกชนอื่นๆก็สามารถใช้ยืนยันได้เช่นกันเป็นต้นแต่มันก็ไม่ชัดเจนเหมือนกับของราชการ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับในระดับหลายๆล้านคนเนี่ยการมีใบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับรัฐบาลก็น่าจะรับฟังนะครับหรือท่านอยากจะหาหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายก็อย่างเช่นรูปหน้าร้านหรือสถานที่ค้าขายภาพพวกนี้นะครับบางครั้งถ้าท่านถ่ายไปลอยๆเนี่ยเขาอาจจะมองว่าใครก็ถ่ายได้แต่ไม่สามารถถ่ายได้ก็คือถ้าท่านเป็นเจ้าของร้านแล้วก็มีภาพของท่านคือท่านเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นผู้ลงทะเบียนเนี่ยอยู่ในภาพด้วยเนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับไม่ใช่ท่านไปถ่ายร้านเปล่าๆนะครับบางทีเขาก็ไม่เชื่อถือเพราะถือว่าใครๆก็ถ่ายได้นะครับแต่ถ้าท่านไปยืนทำโดยเฉพาะถ่ายตอนที่ท่านกำลังทำอยู่อย่างเช่นกำลังสับไก่สับหมูกำลังผัดกับข้าวตรงนี้มันชัดเจนนะครับว่าท่านเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเวลาถ่ายควรมีภาพในขณะทำงานด้วยนะครับไม่ใช่ถ่ายร้านเปล่าๆไม่มีใครสักคนท่านก็อาจจะไม่ชัดเจนได้นะครับอย่างที่ผมอ่านข่าวไปเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นทำตามที่ผมบอกนี่ก็จะดีกว่านะครับหรือถ้าท่านนะครับเป็นลูกจ้างจะให้ดีนะครับควรถ่ายคู่กับนายจ้างด้วยอันนี้กรณีที่นายจ้างใจดีนะครับ ถ้าท่านถ่ายคู่กับนายจ้าง ภาพมันก็ชัดเจนว่าท่านเป็นลูกจ้างร้านนี้ ไปยืนถ่ายคู่กับนายจ้าง แล้วก็ถ่ายร้านด้วย มันก็ชัดเจน แต่ถ้าท่านเป็นลูกจ้าง แล้วถ่ายร้านเฉยๆถ่ายนายจ้างเฉยๆมันก็อาจจะเป็นไม่ชัดเจนก็ได้นะครับเพราะไม่มีตัวท่าน สรุปก็คือใครเป็นคนลงทะเบียนก็ควรจะมีคนนั้นติดอยู่นะครับ ถ้าเป็นลูกจ้างก็ควรจะมีนายจ้างติดมาด้วย นี่นะครับจะเพิ่มความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับ ถามผมมาว่าร้านมันปิดไปแล้วเนี่ยทุกวันนี้มันขายไม่ได้แล้วปิดไปแล้วถ่ายก็ไม่ได้จะให้ถ่ายยังไงล่ะครับ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับ ก็ถ่ายตามสภาพปัจจุบันนะครับ ถ้าสภาพปัจจุบันนะครับ เป็นรถเข็นเฉยๆแล้วก็คลุมผ้าใบไว้ไม่ได้ขายแล้ว ท่านก็สามารถใช้ได้นะครับ ก็ถ่ายไปแล้วกัน เอาเรียกว่าตามสภาพแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลักฐานมันก็ไม่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ หรือมีวิธีนะครับ อย่างเช่น ร้านก็ไม่ได้ตั้ง หรือเก็บไปแล้ว สถานที่ขายของของท่านนี่คือมันโล่งๆไปเลย ไม่เห็นอะไรแล้ว ท่านก็อาจจะใช้วิธีนะครับ เอาภาพที่เคยถ่ายไว้นานๆแล้วที่ท่านไปถ่ายลงเฟซลงไลน์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เอามาใช้กันแทนได้นะครับ หรือผมมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เปิด Google Street View นะครับ แล้วก็จับหน้าจอเอานะครับ ก็ได้เหมือนกัน วิธีเปิด Google Street View นะครับ ก็เข้าไปในโทรศัพท์ เปิดแอปแผนที่นะครับ เชื่อว่าทุกคนมีนะครับ เปิดเข้าไปแผนที่ กดเข้าไป นี่นะครับ สมมุติว่าท่านเข้ามาในแอปแผนที่แล้วนะครับ แล้วท่านอยากจะถ่ายภาพร้านท่าน ท่านก็หาร้านท่านให้เจอ สมมุติว่าร้านท่านรู้ว่าร้านอยู่แถวนี้นะครับ กดลงไป นี่นะครับ มันจะมีภาพเล็ก ๆ นี้นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับปึ๊บ นี่เป็น Street View นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย สมมุติว่าร้านนี้เป็นร้านท่านนะครับ ถ้าท่านอยากจะถ่ายร้านท่าน ถ้าจะซูมใกล้ๆท่านก็ซูมนะครับแหวกปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ สมมุติว่าร้านนี้เป็นร้านของท่านนะครับ แล้วก็โดนปิดไปแล้ว หรือปัจจุบันนี้ไม่สามารถขายได้นะครับ มันเจ๊งไปแล้ว ท่านก็ซูมมาแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอเอาก็ได้นะครับ กรณีนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันควรจะมีเจ้าของร้านถ่าย แต่คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยอะเราก็เอาเท่าที่ได้ หรืออาจจะแคปภาพหน้าจอนี้นะครับ บอกว่านี่ร้านที่เคยขายนะครับ แล้วก็อาจจะถ่ายอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่ปัจจุบันร้านนี้ไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้าท่านหยุดกิจการเนี่ย ท่านก็ไม่มีร้านไม่มีรถมาให้ถ่ายภาพแบบนี้นะครับ หลาย ๆ ท่านถามผมมาเหมือนกันว่าปัจจุบันไม่ได้ขายแล้วจะให้ถ่ายภาพยังไงอ่ะมันเป็นเต็นท์ว่างๆอ่ะก็ถ้ามีแบบนี้ Street View ก็ยังช่วยแก้ขัดได้ แต่ถ้าไม่มีจริง ๆ ก็คงต้องถ่ายเต็นท์เปล่าๆไปให้เขาดูนะครับ ว่าปัจจุบันมันไม่มีแล้วมีแต่เต็นท์เปล่าๆถ้าร้านท่านอยู่ริมถนน Street View มีมันก็ดี หรือจะเปลี่ยนมุมนะครับ double click นี่เปลี่ยนมุม ก็ถ่ายด้านนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถซูมได้เช่นเคยนะครับซูม เห็นไหมครับท่านก็จัดองค์ประกอบเนี่ยอย่างที่ผมทำนะครับเอามุมสวยๆแล้วก็แคปหน้าจอเท่านั้นเองท่านก็ได้ภาพร้านของท่านในขณะที่มันยังไม่ปิดกิจการนะครับยังไม่โดนรัฐบาลสั่งปิดหรือยังไม่ได้หยุดดำเนินการท่านก็ทำแบบที่ผมบอกนี้นะครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งสิ่งที่ผมแนะนำมาทั้งหมดนี้นะครับหลักฐานหรือเอกสารนะครับรวมทั้งภาพถ่ายเนี่ยที่ผมแนะนำมาทั้งหมดเนี่ยท่านก็ใช้หลายๆอย่างนะครับมันมีหลายๆอย่างก็ใช้มันหลายๆอย่างเลยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเรื่องการหาหลักฐานเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ต้องไปเสียดายมันเรามีเท่าไหร่เราใส่ไปให้หมดจะได้เพิ่มความมั่นใจขึ้นนะครับยิ่งน้อยเท่าไหร่เราก็เสี่ยงมากเท่านั้นคือน้อยไปไม่ดีแน่น้อยไปท่านอาจจะเป็นสีแดงท่านจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัวเยอะเกินแต่ท่านกลัวควรจะกลัวว่ามันน้อยเกินนะครับเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มพิกัดไปเลยนะครับผมก็แนะนำสารพัดวิธีนะครับในการหาพยานหลักฐานมายื่นให้เขาอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับมันอาจจะมีมากกว่านี้หรือท่านอาจจะมีวิธีอื่นและอีกอย่างคือผมก็ใช้เวลาจำกัดนึกมาได้เท่านี้มันอาจจะมีหลายๆอย่างที่ผมยังนึกไม่ออกนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับครับก็จบไปแล้วนะครับกับข่าวที่กระทรวงการคลังนะครับจะทำการคัดคนออกจาก20กว่าล้านคนให้เหลือ9ล้านคนนะครับผมก็มีคำแนะนำดีๆนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับถ้าท่านใดไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็ทำตามที่ผมบอกนี่นะครับที่ผมแนะนำไป มันก็น่าจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอาจจะเปลี่ยนจากคนที่โดนคัดออกคือกลุ่มสีแดงทำให้กลายเป็นกลุ่มสีเขียวก็ได้นะครับถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับวันนี้ผมทนายไอทีก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ